มีเรื่องย้อนแย้งอย่างหนึ่งที่เรามักมองข้ามไป นั่นคือบางครั้งสิ่งที่หอมหวานและทำให้เราหลงไหลที่สุด กลับเป็นสิ่งที่แฝงไปด้วยอันตรายมากที่สุด สิ่งนี้เป็นจริงอย่างยิ่งกับขนุน ผลไม้ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่งฤดูร้อน แน่นอนว่าคุณก็เหมือนกับผมที่หลงไหลในรสชาติหวานเข้มข้น และกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์จนไม่อาจต้านทานได้ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมหลายคนถึงยืนกรานว่ากินขนุนแล้วร้อนใน นี่เป็นเพียงคำพูดที่เล่าต่อกันมาโดยไม่มีมูลความจริง หรือเป็นคำเตือนด้านสุขภาพที่จริงจังที่เรามองข้ามไป ความจริงก็คือเบื้องหลังเนื้อขนุนสีเหลืองทองทุกชิ้นนั้น มีกับดักของน้ำตาลและพลังงานที่สามารถทำร้ายตับของคุณอย่างเงียบๆ ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกินผิดวิธี วิดีโอนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อให้คุณกลัวหรือเลิกกินผลไม้ที่คุณชื่นชอบ แต่เพื่อให้เราได้เรียนรู้วิธีการกินอย่างชาญฉลาดที่สุด คุณพร้อมที่จะค้นพบความจริงแล้วหรือยัง ถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าเรื่องประเด็นหลักกันเลย ความรู้สึกร้อนในที่ทุกคนมักพูดถึงหลังจากกินขนุนนั้นมาจากไหน เป็นเพราะเนื้อขนุนมีคุณสมบัติร้อน สามารถเพิ่มอุณหภูมิของร่างกายได้จริงๆหรือ คำตอบคือไม่ ขนุนชิ้นหนึ่งที่คุณถืออยู่ในมือ ก็มีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิของสภาพแวดล้อมเท่านั้น สาเหตุที่แท้จริงไม่ได้ลึกลับหรือซับซ้อนขนาดนั้น มันอยู่ในสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดี นั่นคือน้ำตาล ใช่แล้ว ปริมาณน้ำตาลที่สูงมาก ซึ่งอัดแน่นอยู่ในเนื้อสีเหลืองทองของขนุนนั่นเอง เพื่อให้คุณเห็นภาพได้ง่ายขึ้น ร่างกายของเราเปรียบเสมือนเครื่องจักรชีวภาพที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง และมีกระบวนการที่เข้มงวดมากในการจัดการกับพลังงานที่ได้รับ เมื่อคุณกินขนุน สองถึงสาม ชิ้น นั่นหมายความว่าคุณกำลังเติมน้ำตาลฟรุกโตสและกลูโคสจำนวนมากเข้าสู่ร่างกาย ทันใดนั้น เครื่องจักรนี้จะต้องเริ่มกระบวนการเผาผลาญพิเศษเพื่อเปลี่ยนน้ำตาลเหล่านี้ให้เป็นพลังงานสำหรับกิจกรรมต่างๆของคุณ กระบวนการเผาผลาญนี้เองที่สร้างความร้อนขึ้นมา ทีนี้ลองจินตนาการว่าคุณไม่ได้กินแค่ สองถึงสาม ชิ้น แต่กินเป็น สิบ ชิ้น หรือแม้กระทั่งครึ่งลูกในครั้งเดียว นี่ก็เหมือนกับการบังคับให้เครื่องจักรขนาดเล็กต้องทำงานเต็มกำลังอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน ผลลัพธ์คืออะไร เครื่องจักรก็จะร้อนขึ้น นั่นคือความรู้สึกกระสับกระส่าย ร้อนรุ่มจากภายในที่คุณรู้สึก มันไม่ใช่ความร้อนจากเนื้อขนุน แต่เป็นความร้อนที่ร่างกายของคุณสร้างขึ้นเอง เมื่อต้องพยายามอย่างหนักเพื่อจัดการกับน้ำตาลปริมาณมหาศาลที่เข้ามาอย่างกระทันหัน และปัญหาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความรู้สึกร้อน เมื่อระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นนี้ มันจะสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อระบบทั้งหมด เปรียบเสมือนน้ำป่าที่ไหลบ่าเข้าสู่แม่น้ำที่สงบนิ่ง ร่างกายจะต้องรีบหลั่งอินซูลินจากตับอ่อนออกมาเพื่อ จัดการกับน้ำตาลเหล่านี้โดยนำเข้าไปในเซลล์เพื่อเผาผลาญ การที่ระบบต่อมไร้ท่อต้องตอบสนองอย่างรุนแรงและกระทันหัน เช่นนี้ซ้ำๆจะทำให้การทำงานของมันค่อยๆอ่อนแอลง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการกินของหวานมากเกินไปโดยทั่วไป และขนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นประจำ จึงอาจนำไปสู่ความเสี่ยงด้านสุขภาพในระยะยาวได้ พูดง่ายๆก็คือ ผู้ร้ายไม่ใช่ผลขนุน แต่เป็นปริมาณน้ำตาลมหาศาลที่อยู่ในนั้น และนิสัยการกินที่ขาดการควบคุมของเรา ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วว่าความรู้สึกร้อนในมาจากไหน เราจะมาดูกันให้ลึกลงไปถึงภาระที่แท้จริง ที่น้ำตาลปริมาณมากนี้สร้างให้กับร่างกาย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกไม่สบายตัวชั่วคราว แต่มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่สามารถทำร้ายอวัยวะที่สำคัญที่สุดได้ อวัยวะแรกที่ต้องรับศึกหนักก็คือตับ ตับของเราทำหน้าที่เปรียบเสมือนโรงงานแปรรูปส่วนกลาง เมื่อน้ำตาลจากขนุนถูกดูดซึมเข้าสู่ กระแสเลือดส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปยังเซลล์ต่างๆ เพื่อสร้างพลังงานในทันที แต่เมื่อมีน้ำตาลมากเกินความต้องการของร่างกายในขณะนั้น ตับจะรับหน้าที่จัดการกับส่วนที่เหลือ มันจะทำอะไรนะหรือ มันจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินนี้ให้กลายเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ เพื่อเก็บสะสมไว้ โดยพื้นฐานแล้ว คุณกำลังบังคับให้ตับของคุณทำงานหนักเพิ่มขึ้นในการบรรจุน้ำตาลให้เป็นไขมัน หากสถานการณ์นี้เกิดขึ้นนานๆ ครั้งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณกินขนุนและอาหารที่มีน้ำตาลสูงอื่นๆอย่างต่อเนื่อง หอไขมันเหล่านี้ก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ตับของคุณเอง นี่คือเส้นทางที่สั้นที่สุดที่นำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นโรคที่พบได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาร้ายแรงเกี่ยวกับตับในอนาคต ต่อมาคือเรื่องน้ำหนัก หลายคนมีความคิดผิดๆว่าการกินผลไม้จะไม่อ้วน แต่สำหรับขนุนแล้ว เรื่องราวแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ดังที่กล่าวไปข้างต้น น้ำตาลส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน ไขมันนี้ไม่เพียงแต่สะสมที่ตับเท่านั้น แต่ยังกระจายไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง ขนุนแต่ละชิ้นแม้จะเล็ก แต่ก็มีแคลอรี่ไม่น้อยเลย การกินขนุนมากๆอย่างไม่ใส่ใจ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเติมน้ำตาลและแคลอรี่ว่างเปล่าเข้าสู่ร่างกาย ทำให้กระบวนการเพิ่มน้ำหนักเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คุณคิด มันเป็นกับดักที่หอมหวาน ทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังกินผลไม้เพื่อดับร้อน แต่จริงๆแล้วกำลังสะสมไขมันส่วนเกิน ทำให้เป้าหมายในการรักษารูปร่างของคุณห่างไกลออกไป และสุดท้ายภาระอย่างก็คือผิวของคุณ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนที่ก่อให้เกิดการอักเสบมากขึ้น โดยเฉพาะอินซูลินและ ไอ จี เอฟ หนึ่ง ฮอร์โมนเหล่านี้สามารถกระตุ้นให้ต่อมไขมันทำงานหนักขึ้น ผลิตน้ำมันส่วนเกินออกมามากขึ้น น้ำมันส่วนเกินรวมกับเซลล์ผิวที่ตายแล้วจะทำให้รูขุมขนอุดตัน สร้างสภาวะที่สมบูรณ์แบบให้แบคทีเรียที่ก่อให้เกิดสิว พี แอคเนส เจริญเติบโต ผลลัพธ์ก็คือสิวอักเสบ สิวหัวช้างที่น่ารำคาญจะปรากฏขึ้นมามากขึ้น ดังนั้นหากคุณพบว่าตัวเองมีสิวมากขึ้น หลังจากกินขนุนอย่างเต็มที่ไปหลายวัน นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณขอความช่วยเหลือจากผิวของคุณ ที่บ่งบอกว่า ร่างกายกำลังต่อสู้กับปริมาณน้ำตาลที่มากเกินไป ความหวานที่ปลายลิ้นต้องแลกมาด้วยปัญหาบนใบหน้า หลังจากที่เข้าใจถึงภาระหนักหนาที่การกินขนุนผิดวิธีอาจก่อให้เกิดได้แล้ว หลายคนคงจะรู้สึกสับสน หรืออาจจะกังวลกับผลไม้โปรดของตัวเองไปบ้าง แต่ไม่ต้องกังวลไป เป้าหมายของเราไม่ใช่การต่อต้านหรือเลิกคบกับขนุนตรงกันข้าม เราจะเรียนรู้วิธีที่จะทำให้มันกลับมาเป็นของขวัญจากธรรมชาติอย่างแท้จริง เป็นอาหารที่อร่อยและมีคุณค่าทางโภชนาการ ทุกปัญหามีทางแก้ และทางแก้ในที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงนิสัยและวิธีการกินของเรา มันเหมือนกับการเรียนขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ หากคุณรู้เพียงแค่บิดคันเร่ง แต่ไม่เรียนรู้วิธีใช้เบรกและควบคุมความเร็ว อุบัติเหตุก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยาก แต่เมื่อคุณเชี่ยวชาญเทคนิคแล้ว คุณก็จะสามารถเพลิดเพลินไปกับความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่มันมอบให้ได้อย่างเต็มที่ การกินขนุนก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นกฎทองข้อแรกและสำคัญที่สุดคืออะไร นั่นคือการควบคุมปริมาณ ผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการได้ให้ตัวเลขที่เจาะจงและจำง่าย เพื่อให้เรานำไปใช้ได้ทันที สำหรับผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพแข็งแรงในแต่ละครั้ง ควรกินขนุนไม่เกิน สี่ถึงห้า ชิ้นเท่านั้น ปริมาณนี้เทียบเท่ากับเนื้อขนุนประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ทำไมถึงเป็นตัวเลขนี้ เพราะนี่คือปริมาณน้ำตาลที่ร่างกายของคนปกติ สามารถจัดการได้อย่างไม่ลำบาก ไม่ก่อให้เกิดภาวะโอเวอร์โหลดต่อตับและตับอ่อนอย่างกระทันหัน การกินในปริมาณนี้จะช่วยให้คุณพอใจในรสชาติ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็รักษาระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้พุ่งสูงขึ้นอย่างเป็นอันตราย ลองฝึกคิดว่าการกินขนุนเนี่ยเหมือนกับการดื่มด่ำไวน์ชั้นดีหรือดาร์กช็อกโกแลตแท้ เราค่อยๆละเลียดเพื่อสัมผัสรสชาติ ไม่ใช่กินเพื่อให้อิ่มหรือสะใจ แค่เปลี่ยนความคิดเล็กๆน้อยๆนี้ก็จะสร้างความแตกต่างอย่างมากต่อสุขภาพของคุณในระยะยาว กฎข้อที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันคือช่วงเวลาที่กิน คุณรู้หรือไม่ว่าการกินขนุนผิดเวลาก็อาจก่อให้เกิดผลเสียที่คาดไม่ถึงได้ อย่ากินขนุนตอนท้องว่างเด็ดขาด ทำไมน่ะหรือ เมื่อท้องว่างร่างกายของคุณจะอยู่ในสภาวะที่ไวต่อน้ำตาลมาก หากคุณรับน้ำตาลปริมาณมากจากขนุนในตอนนี้ มันจะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเกือบจะในทันที ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว การช็อกน้ำตาลนี้จะบีบให้ตับอ่อนต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหลั่งอินซูลินออกมา ซึ่งสร้างแรงกดดันที่ไม่จำเป็น นอกจากนี้การกินของหวานตอนท้องว่างยังอาจทำให้เกิดอาการแสบท้อง ท้องอืด และย่อยยากได้ แล้วเวลาที่เหมาะที่สุดในการกินขนุนคือเมื่อไหร่ คือประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังอาหารมื้อหลัก อาจจะเป็นมื้อกลางวันหรือมื้อเช้า ตอนนั้นในกระเพาะของคุณมีอาหารอื่นอยู่แล้ว ซึ่งจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเบาะรอง ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลจากขนุนเข้าสู่กระแสเลือด น้ำตาลจะถูกปล่อยเข้าสู่ร่างกายอย่างช้าๆ และคงที่มากขึ้นนะครับ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบต่อมไร้ท่อของคุณมีเวลาจัดการได้อย่างนุ่มนวล และข้อควรจำอีกอย่างคือ ควรหลีกเลี่ยงการกินขนุนในตอนเย็น โดยเฉพาะใกล้เวลานอน เพราะน้ำตาลและพลังงานที่สูงในขนุนน่ะอาจทำให้รู้สึกร้อนไม่สบายตัว รบกวนการนอนหลับ และพลังงานส่วนเกินที่ไม่ได้ใช้ จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมได้ง่าย ใครบ้างที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ แม้ว่ากฎข้างต้นจะใช้ได้กับพวกเราส่วนใหญ่ แต่ก็มีคนบางกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือถึงขั้นต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก่อนกินขนุน หากคุณอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งต่อไปนี้ ขอให้ฟังเสียงร่างกายของคุณอย่างระมัดระวังมากขึ้น กลุ่มแรกคือเพื่อนๆ ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่กับโรคเบาหวานสำหรับพวกคุณ ขนุนเป็นผลไม้ที่ต้องระวังอย่างยิ่ง เนื่องจากมีปริมาณน้ำตาลสูงและดูดซึมง่าย ขนุนสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณพุ่งสูงขึ้นในเวลาอันสั้นหลังกิน ซึ่งจะทำให้การควบคุมโรคเป็นไปได้ยาก และอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่ไม่พึงประสงค์ได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องงดโดยเด็ดขาด แต่หากต้องการกินควรลองในปริมาณที่น้อยมาก อาจจะแค่หนึ่งหรือสองชิ้น และต้องตรวจระดับน้ำตาลในเลือดอย่างใกล้ชิด หลังจากนั้นทางที่ดีที่สุดคือปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการที่ดูแลคุณอยู่ เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมที่สุดกับภาวะสุขภาพของคุณ กลุ่มที่สองที่ต้องระวังคือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ โดยเฉพาะไขมันพอกตับ ดังที่เราได้วิเคราะห์ไปข้างต้น เมื่อร่างกายได้รับน้ำตาลมากเกินไป ตับคืออวัยวะที่ต้องรับภาระในการเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินนั้นให้เป็นไขมัน หากตับของคุณมีภาวะไขมันพอกตับอยู่แล้ว การเติมน้ำตาลจากขนุนเข้าไปอีก ก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลง เหมือนกับการราดน้ำมันเข้ากองไฟ มันเป็นการเพิ่มภาระให้กับอวัยวะที่กำลังบาดเจ็บอยู่แล้ว ดังนั้นหากคุณมีภาวะไขมันพอกตับหรือมีค่าเอนไซม์ตับสูง ควรจำกัดการกินขนุนให้มากที่สุด กลุ่มที่สามคือผู้ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก หรือมีภาวะอ้วนด้วยแคลอรี่และน้ำตาลที่สูง ขนุนจึงไม่ใช่เพื่อนร่วมทางที่ดีบนเส้นทางการลดน้ำหนักของคุณแน่นอน การกินขนุนเป็นประจำอาจทำลายความพยายามในการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายของคุณได้อย่างง่ายดาย ทำให้กระบวนการสะสมไขมันเกิดขึ้นเร็วขึ้น แทนที่จะเป็นขนุน คุณอาจเลือกผลไม้ชนิดอื่นที่มีน้ำตาลและแคลอรี่ต่ำกว่า เช่น แตงโม ฝรั่ง ส้มโอ หรือผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ และสุดท้ายคือผู้ที่มีแนวโน้มเป็นสิว ผดผื่น หรือมีปัญหาผิวหนังได้ง่าย ปริมาณน้ำตาลที่สูงในขนุนอาจเป็นตัวกระตุ้นปฏิกิริยาอักเสบในร่างกาย ทำให้อาการสิวรุนแรงขึ้น หากคุณสังเกตว่าทุกครั้งที่กินขนุน ผิวของคุณมีแนวโน้มที่จะแย่ลง นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณไม่สามารถรับมือกับน้ำตาลปริมาณสูงจากผลไม้ชนิดนี้ได้ดี ในกรณีนั้น การจำกัดการกินขนุนเป็นทางเลือกที่ฉลาดเพื่อรักษาสุขภาพผิวให้แข็งแรง และแล้วเราก็ได้เดินทางร่วมกันมาไกลพอสมควร เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับขนุนให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตั้งแต่ความเชื่อผิดๆ ไปจนถึงความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลัง ผมหวังว่าความรู้และคำแนะนำในวิดีโอนี้จะไม่ทำให้คุณรู้สึกกลัว แต่จะช่วยให้คุณเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดขึ้น รู้จักรักและดูแลร่างกายของตัวเองได้ดีขึ้น ขนุนยังคงเป็นผลไม้ที่ยอดเยี่ยม เป็นของขวัญแห่งฤดูร้อน ตราบใดที่เรารู้จักกินในปริมาณที่พอเหมาะและเหมาะสม ตอนนี้ผมมีคำท้าเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณ หลังจากดูวิดีโอนี้จบ ลองนำกฎที่เราเพิ่งพูดคุยกันไปใช้ทันที หากคุณตั้งใจจะกินขนุน ให้กินแค่ สี่ถึงห้า ชิ้น และกินหลังอาหารมื้อหลักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นลองฟังเสียงร่างกายของคุณดูว่ามีความแตกต่างอะไรเกิดขึ้นบ้าง และอย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ รวมถึงเคล็ดลับการกินขนุนของคุณเอง ในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ผมอยากอ่านและเรียนรู้จากเรื่องราวของทุกคนมากๆ ทุกความคิดเห็นของคุณไม่เพียงแต่เป็นการมีส่วนร่วม แต่ยังเป็นบทเรียนที่มีค่าสำหรับชุมชนของเราทุกคน หากคุณรู้สึกว่าข้อมูลในวิดีโอนี้มีประโยชน์และมีคุณค่า อย่าลังเลที่จะกดไลค์กดแชร์ เพื่อส่งต่อความรู้นี้ไปให้คนอื่นๆมากขึ้น ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณ และแน่นอน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามช่อง โปรดกดปุ่มติดตาม และสัญลักษณ์กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอใดๆ ในอนาคต การสนับสนุนของคุณคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผมในการสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีคุณภาพต่อไป สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า